สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การถ่ายน้ำมันเครื่อง รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ ร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมก็นอนถ่ายนะครับผม <laughs> ครับผม อันนี้ครับผม เอ่อน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมจะเป็น ตัวนี้นะครับผม ตัวที่มีตัวใหญ่นะครับผม เอ่อตัวเล็กนี่ไม่ใช่นะครับผม ตัวเล็กนี่เป็นน็อต น็อตแกนดันโซ่นะครับผมเนี่ยฮะ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ อันนี้คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะตัวใหญ่ ครับผม และอันนี้เป็นน็อตแกนดันโซ่นะครับ อันนี้ก็มีหยดนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับ ก็ต้องไปซื้อซื้อน็อตน็อตแกนดันโซ่ตัวใหม่แล้วก็ ใช้แหวนทองเหลืองนะครับผม อาจจะไม่หยดนะครับ อันนี้ก็มีหยดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขนะครับ แต่ว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องไม่หยดแล้วครับผมเนี่ยฮะตัวใหญ่นะครับผม นะครับผมเนี่ยครับต้องลองลองก้มดูนะครับผมก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ฮะเออมีจุดรั่วซึมตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ สังเกตว่ามีจุดรั่วซึมตรงที่น็อตนี่ฮะน็อต น็อตแกนดันโซ่นะครับผมเนี่ยฮะ ถ้าถอดออกมาก็จะมีสปริงเด้งออกมานะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ถ้าถอดตัวนี้ ออกมาก็จะมีสปริงเด้งออกมา ก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ กลับเข้าใหม่แล้วก็ ขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับผมแต่ต้องมีแหวนรองนะครับ อันนี้รู้สึกจะไม่มีแหวนรองครับ แหวนทองแดงนะครับผม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมานะครับ อันนี้ก็น้ำมันเครื่องหยดนะครับ แต่หยดนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับผม ก็พอได้ครับผม เดี๋ยวต้องต้องรีบไปแก้ไขนะครับ แต่สังเกตว่าเอ่อน็อตน้ำมันเครื่องไม่หยดนะครับ ตอนนี้แก้ไขแล้วครับผม เนี่ยครับผมเอ่อก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ต้องคลายน็อตตัวนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็หา หาเอ่อ หาหาเทถาดมาลองนะครับ กระป๋องน้ำมันเครื่องเก่าๆมาลอง ลองน้ำมันเครื่องที่ไหลออกมาจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็รอให้มันน้ำมันเครื่องหมดก่อนนะครับผม พอน้ำมันเครื่องหมดแล้วก็ต้อง ปิด ปิดปิดน็อตเนี่ยน็อตถ่ายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ขันให้แน่นนะครับผม พอน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องขันน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับผม นะครับผมเอาเอาประแจขันนะครับผม ขันขันด้วยมือก่อนนะครับผม ต้องขันด้วยมือก่อนครับ ขันด้วยมือเข้าไปก่อน ครับผม แล้วก็อีกสักพักหนึ่งให้มันแน่นแล้วก็เอาประแจเข้าไปขันอีกให้มันแน่นนะครับผมจะได้น้ำมันเครื่องได้ไม่รั่วออกมา แต่อันนี้ก็ไม่ได้มีแหวนรองครับผมก็เลยรั่วหยดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแก้ไขนะครับ พอขันเสร็จแล้วก็นะครับผม พอขันเรียบร้อยแล้วเราก็นะครับสักครู่ครับผม เราก็มาเปิดตรงนี้ครับผม เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับผมเปิดตรงนี้นะครับผม เปิดฝา ฝา ฝาถ่ายน้ำมันเครื่องครับฝาน้ำมันเครื่องเวฟร้อยนะครับ เปิดมาแล้วก็ เปิดมาแล้วก็เอาน้ำมันเครื่อง นี่ฮะอันเนี้ย น้ำมันเครื่อง เอ็ม เอ นะครับผม น้ำมันเครื่องเวฟร้อยต้องเป็น เอ็ม เอ นะครับ ปริมาณนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรเท่านั้นนะครับผม ห้ามเติมเกินเด็ดขาดนะครับเนี่ยฮะ ต้องเป็น เอ็ม เอ แล้วก็ปริมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรเท่านั้นนะครับผมห้ามเติมเกินนะครับ แต่แนะนำจะเป็นน้ำมันเครื่อง Honda จะดีที่สุดครับผม ฝาแดงนะครับ นี่ครับผมแล้วก็เปิดเอาประแจเปิดตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปนะครับผม เนี่ยค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ ใส่หมดแล้วก็ปิดฝาครับผม ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ